จุกกู้สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะน้องๆ ก็สวัสดีเกมเมอร์กันทุกท่าน แน่นอนวันนี้พี่ก็จะมาชวนน้องมุกเข้ามาเล่นเกม พี่จะกวนตีนหรือว่า จะทำมุกจีบดีวะน้องๆ น้องๆก็ช่วยคอมเมนต์ก่อนละกัน ก็แน่นอนว่า เสียงกูมันตอแหลมากเกินไปไหมแน่นอนว่าน้องๆก็ฝากคนหนึ่งไลค์แล้วก็คนหนึ่ง subscribe ด้วยนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดนะ อย่าลืมนะ เอาละเข้าเกมก่อนละกัน เอ้ย กูก็อยู่ในเกมนี่หว่า โอ้ สมองเริ่มเออละ อ่ะชวนมาก่อน เดี๋ยวพี่โทรหามุกก่อนแป๊บนึงต้องไม่ได้คุยในเกมนะ พี่จะโทรหาในเฟซเลย ฮัลโหลเกมเมอร์ ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โห นี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยอันหน้าไปโดนอะไรไหมเนี่ย ดำชิบหาย
พอดีหนูไปตรงที่คนเขาเยอะๆหนูไปยืนชูสามนิ้วจนหนูดำแบบเนี้ย
โอ้ เกิน นี่มัน หน้าดาวอังคารหรือว่า ไม่อยากพูดเลยทานดำทานดำ เจ้านี้เป็นทานดำแล้วนี่เจ้านี้
พี่แต่งตัวเหี้ยอะไรของพี่เนี่ย
โอ้โห แรงบ่เนาะแรงไปบ่เนาะ พี่ก็แต่งตัวแบบ แบบคนดาราเห็นแว่นตาไหม ดาราเขาชอบใส่กาดาวนี่เขาเรียกว่าสกัด เอ้ย ดาวลุงดาวลุงก็จะดาวลุงไงฮะ แล้วก็แน่นอนว่า
สภาพเนาะ
ที่อันแดงๆแถวมือน่ะพี่ก็ใส่แบบอควาแมนไง เห็นปะอควาแมนมันเป็นสีทอง แต่พี่เปลี่ยนสีแดง พี่เดือดกว่ามัน เห็นรองเท้าปะ
อืม
พี่ก็ยึดติดกับความเป็นธรรมดาของพี่ เข้าใจบ่เนี่ยเฮ้แบบ เป็นมีไอวอลวะ
ไม่มี
พี่จะขอซื้อ
ไม่มี
ไม่ใช่หรอก พอดีรวยเกินไง
ไม่มี
แต่งชุดก็รู้ละว่ารวย พี่ไม่อยากโม้นะ
เก็บให้หมด ไม่ต้องแบ่ง ไม่จำเป็น
ทำร้ายจิตใจมากทำร้ายจิตใจอันบอบบางของพี่มาก
อืม
น้องอย่าทำอย่างนี้นะ พี่ไม่ไหวนะ เดี๋ยวพี่โกรธมานี่ โอ้โห บอกเลย ปลา
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
อะไรร้องเพลงเฉยเหมือนกูเฉยเลยไม่ก็ตกไปแหงว่ะ โอ้ไม่ มา
พี่มาดูนี่มาพี่มาดูนี่มานี่
ดูอะไรวะ
ยืนต่อหน้า
อ่ะยืน ยืน อ่ะ ยืน ยืน เดี๋ยวเขาก็ยิงหัวกระบาลแหละ
ตัวน้องนางนั้นดำกว่าใครใจที่จมได้พัดสถาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาอ้าวพี่ไปไหนอะ
กูรำคาญ <laughs> ไม่ฟัง อะไรมันจะเล่นอะไรก็เล่น โอ้จะเล่นอย่างนี้นี่ เอ้า
ถ้าอย่า
ไอ้อย่างปะ เฮ็ดจังไหนนี่เฮ็ดจังไหนนี่เฮ็ดจังไหนนี่
ทำเป็นเป้า
มันโดด
พี่กดกระโดดวิ่งสโคป
กระโดดวิ่งสโคป จับปืนป่ะ
เร็วๆกระโดดวิ่งสโคปใช่
กระโดดวิ่งสโคป
แล้วพี่
เอ้า
กระโดดข้ามมานั้นสิโอ้ปึกจริงๆเลย
ต้องตำผา ต้องตำผามีบ่
ไม่อยู่พื้นที่โล่งแบบนี้
ที่โล่ง ใช่
หันมานี่
โอเค
โอ้ปึกจริงๆเลยคนเรา
<laughs> เอ้ามันโมหูดีว่ะ
ต้องใช้คำไหนบรรยาย
กดวิ่งเฉยๆกดวิ่งเร็วๆนี่เหรอ
กดกระโดดวิ่ง scope เร็วๆติดต่อกัน
กระโดดก่อนใช่ไหม
ใช่กระโดดกดวิ่งกด
กระโดดสโคปแล้วก็วิ่ง
scope เฮ้ยไม่ใช่กดยิง
โอเค วิ่งแล้ว กระโดดสโคปวิ่ง
ไม่ใช่ กระโดดวิ่ง scope
กระโดดวิ่งสโคป อ๋อ ได้ปะเนี่ยมันได้แล้วมั้ง มันได้แล้วยัง
ได้แล้ว
มันได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้มันง่ายเกินมันทำไมไม่ ก็คนมันมีพรสวรรค์นะฝึกแป๊บเดียวมันก็ได้
ไป
รู้จักคำว่าบึงไหมวึงอะ วึง
วึง
วึงเออ
คืออะไรอ่ะ
วึงกะมันก็คือ มันก็คือวึงนี่แหละ <laughs> จะอธิบายยังวะ
วึง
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 อีวึง
วึง
อีวึง เอออีวึง
อีวึง
อีวึงบักวึง
วึง
บักปืด
บักวึง
บักปืด
บักปึ๊ก
บักปืดโอ้ยปึกปืด ปืด
ปื๊ด
ปืดเออบักปืด
บักปื๊ด วันนี้แบบไปมอในฟรีสไตล์มาก่อนมาเล่นกับพี่มีแต่คนแบบมาย่อให้เลยแบบเขาบอกว่าหนูสวยใช่ไหมเนี่ยดูดูดูหนูสวย
เหรอ โอ้โหสวยจริงแน่เฮ้ยเต้ยวงมาเข้าก่อนจริงเหรอแล้วยังไงต่อได้กี่คนอ่ะ
โอ้ได้ประมาณ4 คน
โอ้เกิน นี่มันคุยหรือประชุมกันแน่วะ เฮ้ยชีวิตจริงล่ะเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะในเกมเยอะใช่ไหม
ในเกมเขาแบบเขาก็ชอบหนูเยอะแหละ
หมูไปเป้าหมูไปเป้า จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงสิ
โอ้พี่ก็ไม่อยากพูดนะก็เธอมันง่ายผู้ใส่เลยชอบ
นะอะไรนะ
เอาพี่ก็พูดว่าก็เธอมันง่ายผู้ใส่เลยชอบไม่ได้แรงนะแต่ก็พอประมาณ
พี่โจเห็นอะไรไหม
<laughs> ไม่เห็นว่ะ ปืนนั้นก็ยิงพี่ไม่เข้าหรอกเพราะว่าพี่สักลายเห็นไหมลายเต็มตัวเนี่ยลายหูลายตา
เอาพี่มีรถข้างหน้าข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถมันตามกันมันขับรถไม่มันขับรถชนกัน
ใช้ บอคอยบอคอยบอคอย
มันขับรถชนกันข้างหน้ามันบ้วกกันอยู่
โอ ยโอ้ยเราเสือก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 เราต้องไปเสือกเราต้องไปเชือกโอ้ยมีคนอยู่ตรงบ้าน
เฮ้ยมันมีตัว
มีบ้านอีกมีบ้านอีก ในบ้าน อุ้ย
หัวแตกไปเลย
อ้าว โอ้โหกำลังเน โอ้ให้ตายเถอะ
อ่ะยัง
โอ้โคตรเยอะโคตรเยอะ
ไป
ขอรัดก่อนละกัน
ไหน ไม่กลัว
ขอรัดก่อนละกัน
อู้อู้อู้ไหนคน
ขอรัดก่อนละกัน โอ้โหบนฟ้าเลย
ไหนอะ ไหน
มันอยู่บ้านพีทบ้านพีท
รู้จักมิกกี้บูไหม
รู้จักโจไหม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยจะตั้งไอวอลเมื่อกี้นั่งย่อเฉยๆไอ้มันอยู่ข้างล่างนี้มันอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
มันอยู่ด้านล่าง มันสับ AW ใส่
นี่ ไม่ใช่ AW
เห็นแล้ว
โอ้โหลากหัวติดหางตายเฉย
อ้าว
เอ้าชนะ เฮ้ามีแต่เราสองคน เกินไป
ก็หล่อ ดูสิ ดูสิดูสิ ดูสิ
พี่จะยืนแบบวงการแบบ เรื่องแบบไก่ไงไก่ที่สุดในวงการเข้าใจไหม คือแต่ละคนยืนในแบบโนหนึ่งเอ้ยไอ้นี่โหดไอ้นั่นโหดพี่ขอไก่
ทำ
โนหนึ่ง
ทำไมพี่ต้องยืนอ่ะพี่ไม่นั่งเหรอไม่เหนื่อยเหรอ
ก็ว่างั้นแหละเนาะ ว่ะพูดถูกว่ะเห็นไหมข้างหลังนี่ทองของพี่นะเนี่ยใน นี่เนี่ย พี่เพิ่งสั่งให้ GM เอาทองของพี่มาลงตรงนี้
โอ้
เห็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ว้าว
ไปไหนอ่ะพี่เลี้ยงก็ได้ไม่เป็นไรพี่เป็นอาเจีย
พี่หนูอยากขาว
ตายเกิดใหม่ครับ ตายเกิดใหม่ครับ
โอ้ ตายเกิดใหม่เลย
ใช่ ตายเกิดใหม่
ไปถึงตัวผมจะดำแต่การกระทำผมสีชมพู
ไปพอนอนวันนี้โอ้ตายเอาล่ะแล้วน้องๆก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากคนละ1ไลค์แล้วกันนะมันไม่ยากหรอกสำหรับกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปที่ว่าพี่อัพลงแล้วมันจะแจ้งเตือนน้องๆให้น้องๆเข้ามากดดูแล้วก็มาดูช่องพี่แล้วก็ดูคลิปแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แค่นี้ทำเพื่อพี่ได้ไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมเกมเมอร์โอ้โห